ประกันสังคมคุ้มจริงไหมจ่ายปีละ เก้าพัน แต่ทำฟันได้แค่ เก้าร้อย บาทต่อปี เป็นประเด็นที่เดือดระอุที่ถกกันสนั่นโซเชียลในตอนนี้เลยค่ะเมื่อมีคนออกมาตั้งคำถามว่าจ่ายเงินสมทบประกันสังคมปีละ เก้าพัน บาทแต่ได้ทำฟันแค่ปีละ เก้าร้อย บาทคุ้มจริงหรือไม่งานนี้ค่ะต้องบอกว่าชาวเน็ตเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าไม่รู้ว่าประกันสังคมหรือประกันทำใจกันแน่ซึ่งต่อจากเรื่องนี้เองค่ะนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธค่ะเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมก็ได้ออกมาเคลียร์ทุกประเด็นเลยนะคะโดยเขาก็ได้ชี้แจงค่ะว่าสิทธิ์ค่าทำฟัน เก้าร้อย บาทต่อปีได้มีการปรับเพิ่มมาแล้วและได้ถูกออกแบบให้ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถเข้ารับบริการได้สะดวกขึ้นที่คลินิกและโรงพยาบาลเอกชนและถ้าเกิดว่าประชาชนคิดว่าแค่ เก้าร้อย บาทมันไม่พออยากจะทำฟรีก็ให้ไปโรงพยาบาลของรัฐค่ะซึ่งก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าการเข้ารับบริการในโรงพยาบาลรัฐเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคิวยาวเหยียดต่อเป็นปีแถมบริการบางอย่างก็ไม่มีค่ะบางคนเนี่ยจะไปทำฟันปลอมเนี่ยก็ทำไม่ได้นะอุดฟันบางทีก็ไม่มีจัดฟันเนี่ยบางโรงพยาบาลก็ไม่มีด้วยจนทำให้สุดท้ายหลายคนต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อไปหาหมอเอกชนเองค่ะซึ่งถามว่าเก้าร้อยบาทต่อปีเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างลองมาคิดเล่นกันดูค่ะเก้าร้อยบาทน่าจะขูดหินปูนได้หนึ่งครั้งหรือว่าอาจจะเอาไปอุดฟันได้ หนึ่งถึงสอง ซี่ถ้าไม่ใช่วัสดุที่แพงแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะอุดฟันแบบวัสดุขาวอย่างดีเนี่ยราคาเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทอันนี้เนี่ยทำไม่ได้ค่ะและถ้าเกิดจะถอนฟันเนี่ยฟันธรรมดาเนี่ยก็น่าจะได้อยู่แต่ถ้าเกิดฟันกรามเนี่ยไม่น่าได้นะเพราะอาจจะเกินเก้าร้อยบาทฟันปลอมไม่มีในแพ็กเกจรากฟันเทียมก็ลืมไปได้เลยส่วนจัดฟันไม่ต้องพูดถึงค่ะเงินไม่พออยู่แล้วซึ่งถ้าเทียบราคาค่าหมอปัจจุบันค่าอุดฟันบางคลินิกเริ่มต้นที่ แปดร้อย บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทขูดหินปูน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปค่ะและถ้าเกิดเรานะคะชอบกินลูกอมฟันผุหลายซี่เนี่ยค่าใช้จ่ายก็อาจจะพุ่งไปถึงหลักพัน เก้าร้อย บาทเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นเศษเงินไปเลยค่ะในขณะที่ชาวเน็ตบางคนเนี่ยก็ตั้งคำถามว่าจ่ายไปปีละ เก้าพัน บาทแต่ทำฟันได้แค่ เก้าร้อย บาทเงินเนี่ยไปไหนหมดซึ่งทางสปสค่ะก็ได้ชี้แจงค่ะว่าเงินกองทุนต้องไปบริหารให้ครอบคลุมทุกด้านไม่ใช่แค่เรื่องทำฟันส่วนที่ถามว่าเงินประกันสังคมเอาไปใช้กับอะไรได้บ้างนั่นก็คือหนึ่งเลยค่ะค่ารักษาพยาบาลสองเงินชราภาพสามเงินว่างงานสี่เงินทดแทนการขาดรายได้และห้าเงินบำนาญค่ะซึ่งทางสปสได้อธิบายค่ะว่าอยากจะเพิ่มค่าทำฟันก็ต้องพิจารณาสวัสดิการด้านอื่นๆด้วยซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนยังมองนะคะว่าพูดง่ายแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ค่าทำฟันถูกลงเลยซึ่งเสียงสะท้อนจากชาวเน็ตนะคะหลายๆคนเนี่ยก็คอมเมนต์กันค่ะอย่างเช่นว่า เก้าร้อย บาทเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างขูดหินปูครั้งเดียวเนี่ยก็หมดแล้วบางคนก็บอกว่านี่เนี่ยมันไม่ใช่ประกันสุขภาพแต่เป็นประกันทำใจบางคนบอกว่าให้ทำฟรีที่โรงพยาบาลรัฐต่อคิวยาวเป็นปีเลยสุดท้ายแล้วดูเหมือนผู้ประกันตนจะต้องทำใจมากกว่าบางคนค่ะก็คอมเมนต์แซะนะคะว่าเงินของเราแต่เขาเอาไปบริหารคนส่งเงินกินข้าวกะเพรานอนห้องเช่าแต่ผู้บริหารประกันสังคมอยู่กันสบายซึ่งคำถามส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ยังไม่ได้คำตอบเนี่ยก็คือเงินเก้าร้อยบาทต่อปีเนี่ยมันเพียงพอจริงไหมหรือว่าถึงเวลาแล้วที่รัฐจะต้องเพิ่มงบการทำฟันให้มันสมเหตุสมผลขึ้นมาบ้างแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างคะจ่ายปีละ เก้าพัน บาทแต่ทำฟันได้แค่ เก้าร้อย บาทต่อปีคุ้มจริงหรือว่าต้องทำใจคะ